ได้ลำลงลำลงศักดิ์รักศรีถูกไหมอ่าเลขบัตรถูกนะ โอเค อ่าเรามีหมายจับที่จอจานหกศูนย์ทับสองห้าสี่นะ
ส่วนการนี่คือ จังหวัด
จอจานนี่คือเลขหมาย เลขที่เลขหมายที่หกศูนย์ทับสองห้าหกสี่ออกโดยศาลจังหวัดปราจีนบุรีวันที่หกเมษายนสองห้าหกสี่ อ่าผู้ทำ หมายจับนายดำรงศักดิ์รักศรีซึ่งกระทำความผิดกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม พาบุคคลซึ่งอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตามผู้ใดโดยปราศจากเหตุ สมควรพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาหรือผู้ปกครอง อ่า แจ้งพี่จะแจ้งสิทธิเบื้องต้นแล้วนะหนึ่งคำให้การเราจะจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้แต่ว่าคำให้การเราจะเป็น
ถ้าให้การ
อ่าเป็นเป็นเป็นประโยชน์ในชั้นศาล สอง
อ๋อเราก็ไปสู้ในศาล
สองเรามีสิทธิ์ที่จะปรึกษา ปรึกษาหรือพบญาติได้ อ่าปรึกษาหรือพบญาติได้หรือสามเราต้องการทนาย ถ้ามีทนายก็คือติดต่อทนายได้สี่ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยพี่ดูแลรักษาเราเต็มที่ นะ
ก็คือว่าเข้าโรงพยาบาลได้ปกติ
เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาควบคุมตัวเราไปที่สภ.ประจันตคามเพื่อไปทำ เพื่อไปทำบันทึกแล้วก็
อ๋อ
ส่งพนักงานสอบสวน คือพี่ไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าเราทำอะไรมาแต่ทีเนี้ยพี่มาตามตามหมายตามหมายจับเป็นชื่อเราถูกไหมอ่าตอนนี้เราอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาเราไปที่โรงพักนี้ อ่าโอเคนะ เข้าใจ
นานไหมอ่ะไปนานไหม
เดี๋ยวไป